สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อคอซีมะ มีปัญหาสุขภาพมากเลยค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะมารู้จักกาแฟ ดิฉันน้ำหนัก แปดสิบสองกิโล พอดื่มกาแฟไทยเอสซองเดียวก็รู้เรื่องแต่ก่อนมีปัญหาเรื่อง เรื่อง จะพูดได้ยังไง พูดได้ไหม เรื่องขี้นั้น ขี้สัปดาห์ละครั้ง พอต้องกินยาระบายทุกครั้งที่ไม่ขี้ ตอนนี้พอกินไทยเอส ขี้ปกติ แต่น้ำหนักก็ลง ดิฉันกินไทยเอสกับ เอเต้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกดีขึ้น น้ำหนักตอนนี้ เจ็ดสิบสามกิโล พอได้ ดิฉันทานกาแฟ ประมาณหนึ่งกล่องก็รู้สึกว่าตัวเองท้องยุบลง แล้วก็น้ำหนักก็ลงกินประมาณซองเดียวก็รู้เรื่องนะคะ ตอนนี้ยังทานอยู่เรื่อยๆ เพราะน้ำหนักยังมากอยู่ ค่ะสำหรับผู้มีปัญหาทางด้านสุขภาพคนผ่าตัดอย่างเราเขารู้กัน มาทานตัวนี้สิคะ ดีที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้